อ้าว มาแล้วครับผมน้องใหม่สวัสดีผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านนะครับผม โอ้โห เจ้ายักษ์ 140H นะครับคันนี้ VHP 190 อันนี้น่าเป็น พี่หม่ำรถยางนะครับ แล้วก็ น่าจะชนกันกับหัวลากแล้วครับสักพักนี่ <laughs> ก็ เตรียมลงครับผม มาคู่กันครับสองคัน ก็เป็นสเปคเดียวกัน แต่คันนี้จะเป็นมี dipper หลัง มอไซค์ หล่อเรื่องครับผม มาดูคันนี้กันต่อครับผม เลี่ยมเลย 40H เดี๋ยวคันนั้นก็ลงไปกับข้างล่างครับ บ้า ไม่คลิกเลย ไปดูใกล้ๆกันครับผม คันนี้ก็จะเป็น แนว อเมริกาครับผม สไตล์ เมืองนอก สไตล์เมืองนอกแบบหล่อๆ แต่ยางเขาใหญ่กว่ากันนะครับ โอ้ย ดิปเปอร์ โอ้ยางมันหล่นเลยป่ะครับนี่ ปกติ
คนบิดโตมาคนเอาขึ้น
อ๋อ ยาง140 H กระบอกดำครับผมกระบอกดำเกงดำ VHP คันนี้ก็จะคงแนว เมืองนอกไว้สักคันครับผมคันนี้ หล่อๆ ในไทยเขาไม่ค่อยนิยมดิปเปอร์หลังกันนะครับเพราะว่า บางคนเขาก็ว่ายาวเกินไปกับรถเวลากลับรถกลับยาก ว่างั้น มา ลงตัว อยู่ดีครับหล่อเหมือนกัน ไม่มีดิปเปอร์หลังเหมือนสั้นๆนะครับคันนี้เป็นยาวๆ <laughs> หล่อคู่หล่อคู่งานนี้ เอาไปเพื่อนน่ะ เอาไปไม่พูดละ โอเคครับ โอ้ สวิตช์ลงหาง นึกว่าอะไร <laughs> ทำการลงหางกันแล้วครับผม2 คัน โอ้คันนี้มี APD ด้วยเว้ย แน่นอน <laughs> ส่งสำนักใหญ่เลย ดูหัวโยดีหน่อย เดี๋ยวสักพักเราก็ จะเอาลงครับผม เดี๋ยวรอทีมงานมาสักพักหนึ่ง รอ ที่ ช่องชวัชรพลมา ถ่ายให้ครับ <laughs> ก็ ลงสะพานรอแล้ว เดี๋ยวสักพักเราถึงจะลงครับ เดี๋ยวถ้ามีคนถือกล้องให้เราก็ จะ มี มุม ลงเทรลเลอร์ให้ชมกันนะครับผม ว่าไม่มีคนขับลงเดี๋ยวจัดการเอง <laughs> สีสดดีครับ รอ ดูอ้วนๆยังไงก็ไม่รู้ครับคันนี้ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้แล้วก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวไปดูตอนลงเทรลเลอร์กัน แล้วเจอกันครับผม สวัสดีครับ